สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์จ้า วันนี้ก็พาลูกชายเนาะ มาที่ตลาดจ้ะไปเซเว่นนำแล้วไปจ่ายของนำหลายๆอย่างจ้ะ ตอนนี้ตอนนี้มาดามก็จัดเอ้ยจอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าอย่างมาดามเห็นขอนไม้ใหญ่ค่ะ พี่น้องนั่นบ่เห็นบ่คะ ถ้าเกิดมารถใหญ่มาแล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆอ่ะทำกระเด็นใส่ก็คือว่าบาดเจ็บนะคะ เนี่ย เวลารถรถวิ่งผ่านเห็นไหมคะ พี่น้อง เวลารถวิ่งผ่านอ่ะ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้จ้ะ เดี๋ยวมาดามกะซีออกไปเก็บก่อนนะคะเด้อ เวลา เนี่ย ดูด้วยค่ะ นี่เลย ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวมาดามไปเก็บก่อนนะคะเด้อ แต่เก็บมันต้องระวังรถนิดนึงนะคะ ดูระวัง ดูเวลารถมันวิ่ง นั่นแหละ แม่อยู่นั่นแหละมาทำไมลูกอยู่ตรงนั้นแหละโยมได้ ไม่เก็บเอา รอรถผ่านก่อนรอรถผ่านก่อนอยู่ตรงนั้นเลยก็ได้เดี๋ยวแม่ไปเก็บเองค่ะ ให้รอให้รถมันออกไปก่อน รอแป๊บหนึ่งรถจะมาแล้ว โอ้ใหญ่ไม่ใหญ่อะ ใหญ่ไหม ถ้าเกิด มอเตอร์ไซค์มาล้มได้ด้วยนี่ มาดามก็เลย ออกไปเก็บก่อนโอ้หนักขนาดเลยนี่ ประมาณสามกิโลได้เด้ความหนักนี่ นี่เลย อย่างน้อยก็ลดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมามันก็เสียเสียเวลาเจ็บโตค่ะ คิดหอดใจเขาใจเฮาเวลาเจ็บมามันลำบาก ทิมไว้ตรงนี้ละ ดีกว่าทิมไว้กลางถนนจ้ะ <laughs> เบิ่งลูกชายหน่อยค่ะก็ได้ <laughs> พากันมาสองคนแม่ลูก เบิ่ง เวลารถมันผ่านเนาะพี่น้องเนาะรถรถขับเร็วนะ โอเค โอ้ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบสำนีแล้วจ้าเด้อเมื่อกี้มาอยู่ตรงพุ่นค่ะแลนไปเก็บเอา